เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 26 มิถุนายน วันนี้ครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกับดีลของไบรอัน เอมเบอโมหลังตอนนี้แฟนผีทุกคนเนี่ยกำลังลุ้นให้ปิดดีลนี้ให้มันจบจบสักที เพราะว่ามันยืดเยื้อมานานเหลือเกินกับข้อตกลงมูลค่าราวๆ 60-65 ล้านปอนด์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางเบรนท์ฟอร์ดทั้งนี้ครับล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาทางซันเล่สายข่าววงในของสโมสรได้อัปเดตสถานการณ์ในดีลนี้นะครับว่าในตอนนี้เป็นที่เข้าใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในส่วนของค่าตัวกับไบรอัน เอมเบอโมแล้ว แต่ทว่าก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องตกลงกับทางเบรนท์ฟอร์ดโดยเฉพาะเงื่อนไขตามออปชั่นต่างๆ ซึ่งหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนไบรอัน เอมเบอโมก็จะเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสัปดาห์หน้าแล้วละครับส่วนทางด้านลอรี่วิทเวลสายข่าวแมนยูไนเต็ดจาก The Atlantic เองก็ได้ออกมาแสดงความมั่นใจเช่นกันนะครับว่าดีลนี้น่าจะใกล้ได้ข้อสรุปแล้ว โดยที่เขาครับได้กล่าวว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ดีลของไบรอัน เอมเบอโมกำลังจะได้ข้อสรุปแล้ว และผมคิดว่าเขาน่าจะได้ย้ายมาเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในท้ายที่สุด แต่ที่แน่ๆก็คือเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัวที่สูงกว่ามาริอุส คุนยาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายให้กับวูฟแฮมตันไป 62.5 ล้านปอนด์ตอนนี้ตัวเลขที่ถูกพูดถึงกันก็คือราว 65 ล้านปอนด์แล้วข้อเสนอของแมนยูไนเต็ดล่ะอยู่ตรงจุดไหนกัน ตอนนี้ผมไม่รู้นะ แต่ที่ชัดเจนว่ามันใกล้เคียงกับตัวเลขนั้นแล้วล่ะ และเชื่อว่าข้อตกลงนี้กำลังจะได้ข้อสรุปในที่สุด ส่วนอีกหนึ่งนักข่าวชั้นนำอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็ได้อัปเดตสถานการณ์ของแข้งวัย 25 ปีรายนี้เช่นกัน หลังหลายๆสื่อโหมกันแรงมากเมื่อคืน โดยที่เขาครับก็ระบุว่าตัวของไบรอัน เอมเบอโมได้แจ้งกับเบรนท์ฟอร์ดไปอีกครั้งว่าความฝันของเขาคือการได้ย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาก็ต้องการให้การเจรจาย้ายทีมจบเร็วๆที่สุดด้วย และเขาก็หวังว่าทีมผึ้งน้อยจะเข้าใจความปรารถนาของเขาในครั้งนี้ด้วยครับ มาอัปเดตข่าวคราวของวิกตอร์ ยูเคเรสดาวยิงตัวเก่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนกันหน่อยนะครับ ซึ่งในช่องผมต้องบอกว่าไม่ได้ทำข่าวเจ้าหนุ่มรายนี้มาหลายวันแล้ว ตั้งแต่มีข่าวว่านักเตะน่ะเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแค่ตัวเลือกรองจากอาร์เซนอลอย่างไรก็ตามครับล่าสุดก็มีอัปเดตที่น่าสนใจเข้ามาโดยทางลอรี่วิทเวลนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทางรูเบนอาโมริมกุนซือของทีมผีแดงเรานะครับยังไม่หมดหวังที่จะคว้าตัววิกตอร์ ยูเคเรสเข้าร่วมทีม เนื่องจากว่าเขาให้ความชื่นชมดาวยิงศิษย์เก่ารายนี้เป็นอย่างมาก และก็ยังคงต้องการในตัววิกตอร์ ยูเคเรสอย่างแน่นอนครับหากว่านักเตะสนใจที่จะย้ายเข้าร่วมทีมในขณะที่สถานการณ์ของเขาก็ถือว่าไม่แน่นอนแล้วครับกับการย้ายไปยังอาร์เซนอลดังฝัน เนื่องจากรายงานที่โหมกันแรงขึ้นในตอนนี้ก็คือทีมปืนใหญ่จะเลือกเซ็นสัญญากับเบนจามิน เซสโกกองหน้าจากอาร์เบไลป์ซิกมากกว่า ทางด้านอีกรายงานของฝั่งอังกฤษอย่างทีมทอล์คครับได้ระบุว่าตอนนี้ตัวของวิกตอร์ยูเคเรสไม่ปิดโอกาสของเขาแล้วสำหรับการเจรจาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ทั้งนี้ครับมันก็ยังรวมถึงอีกหลายสโมสรอย่างเช่นลิเวอร์พูลที่ก็ติดตามสถานการณ์ของกองหน้ารายนี้เช่นกัน หลังจากที่อาร์เซนอลเหมือนจะถอนตัวแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับจากข่าวที่ออกมา Sporting Lisbon เหมือนจะยังไม่ยอมลดค่าตัวจำนวน 80 ล้านยูโรลงมาแต่อย่างใดสำหรับการจะปล่อยตัวกองหน้าวัย27 ปีรายนี้ออกจากทีมครับ อัปเดตต่อมาจากทางลอรี่วิดเวลนะครับเป็นเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูที่ก็มีข่าวแรงต่อเนื่องว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังมองหาโอกาสที่จะเซ็นนายด่านคนใหม่เข้าสู่ทีม ทั้งนี้ครับล่าสุดกับข่าวลือร่วมกับดิโอโกคอสตานายด่านตัวเก่งจาก FC ปอร์โตทางลอรี่วิดเวลนะมองว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพิจารณาคว้าตัวนั้นยังมีโอกาสอยู่อย่างแน่นอนครับแต่มันก็จะคล้ายในกรณีของเอมี่มาร์ติเนสผู้รักษาประตูของแอสตันวิลล่าที่มีการพูดคุยกับตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราไปแล้วหลายต่อหลายครั้งนั่นคืออนาคตของอังเดรโอนาน่ามือหนึ่งของทีมในตอนนี้ที่จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะบอกว่าทีมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนี้หรือไม่ครับและในสถานการณ์ปัจจุบันก็คืออังเดรโอนาน่าไม่ได้ใกล้เคียงที่จะออกจากสโมสรเลยเพราะอย่างที่เรารับทราบกันว่ายังไม่มีสโมสรใดแสดงตัวว่าให้ความสนใจในด่านทีมหมอผีรายนี้หรือมีการติดต่อเข้ามาสอบถามแม้แต่ทีมเดียวเลยครับ มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับที่ล่าสุดวันนี้มีรายงานจากทางร็อบดอลสันนักข่าวจาก ESPN อัปเดตเข้ามาว่าบาร์เซโลนาได้มีการติดต่อเข้ามาหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อพูดคุยถึงสถานการณ์ของมาคัสแรดฟอร์ดโดยที่ทีมดังจากสเปนแจ้งว่าพวกเขานั้นพร้อมจะคว้าตัวปีกวัย27 ปีรายนี้เข้าร่วมทีมครับแต่ก็จะเป็นในรูปแบบสัญญายืมตัวเท่านั้นและก็ยังต้องการจะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วยจ่ายค่าเหนื่อยอีกจำนวนหนึ่งด้วยเนื่องจากว่าตัวของแรดฟอร์ดไม่ยอมจะลดค่าเหนื่อยลงมาให้อยู่ในตัวเลขที่ตกลงกันได้และปัจจุบันเจ้าตัวก็รับค่าเหนื่อยกับทีมผีแดงเราสูงถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นอกจากนี้ครับบาร์เซโลนายังอ้างว่าในจากการที่พวกเขาเนี่ยจะช่วยยืมตัวแรดฟอร์ดไปเล่นอยู่ที่พวกเขาเองก็มีแผนเกมรุกที่เป็นชุดตัวจริงอยู่แล้วนั่นก็คือมีราฟินยาลามินยามาลและก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และพวกเขานะก็เตรียมจะเซ็นสัญญากับนิโก้วิลเลียมส์ปีกตัวเก่งจากแอตเลติกบิลบาอีกหนึ่งรายเข้าร่วมทีมด้วยดังนั้นการติดต่อเข้ามาขอยืมตัวมาคัสแรดฟอร์ดครั้งนี้ครับพวกเขาจึงหวังให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องช่วยจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนของนักเตะด้วยนั่นเอง เรามาอัปเดตข่าวคราวกับอาการบาดเจ็บของลิซันโดรมาร์ติเนสกันหน่อยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นได้เปิดเผยว่าตอนนี้ลิซันโดรมาร์ติเนสเป็นนักเตะเพียงคนเดียวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วละครับที่ยังคงต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บซึ่งหากว่าการฟื้นฟูสภาพร่างกายเป็นไปตามแผนทางลีชานะครับก็จะสามารถกลับมาวิ่งบนสนามหญ้าได้อีกครั้งภายใน 3-4 สัปดาห์ข้างหน้าแล้วแต่กับกระบวนการกว่าจะกลับมาลงสนามอย่างเป็นทางการได้อีกครั้งก็คงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 เดือนเป็นอย่างน้อยและก็ยังคงต้องคอยติดตามอาการต่อไปด้วยเนื่องจากว่านักเตะเจ็บหนักครับกับอาการ ACL ซึ่งก็ทำลายนักเตะดีๆจนการค้าแข้งพังมานักต่อนักแล้ว มากันที่คำกล่าวลาสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของวิกตอร์ลินเดเลฟปราการหลังชาวสวีเดนที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับและสโมสรก็ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเขาเป็นที่แน่นอนแล้ว ซึ่งเจ้าตัวครับก็ได้กล่าวอำลาช่วงเวลา 8 ปีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ว่า ผมภูมิใจในตัวเองมาก มันมีช่วงเวลาขาขึ้นและก็ขาลง แต่สำหรับผมแล้วการได้เป็นตัวแทนของสโมสรแห่งนี้มาตลอด 8 ปี ถือเป็นเกียรติอย่างมาก และก็เป็นโอกาสที่พิเศษ และนี่คือความฝันที่เป็นจริง ผมมีความสุขมากกับช่วงเวลาที่นี่ ผมมีความทรงจำดีๆมากมายที่นี่ และแน่นอนแค่เมื่อคุณหันไปมองที่ฝั่ง Stretford End ผมก็รู้แล้วว่าผมจะต้องคิดถึงที่นี่มากๆ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องยากมากที่จะเลือกเพียงเวลาช่วงเดียวว่าช่วงไหนคือช่วงที่ดีที่สุด เพราะว่าผมน่ะสนุกกับทุกเกมที่นี่จริงๆ และทุกครั้งที่ผมก้าวลงสู่สนาม ผมพยายามเป็นตัวแทนของสโมสรนี้อย่างเต็มที่ และก็หวังว่าแฟนๆจะเห็นสิ่งนั้น ผมแค่อยากจะกล่าวคำขอบคุณสำหรับทุกปีที่ผ่านมา และก็อย่างที่คุณพูด แฟนๆอยู่เคียงข้างเราอยู่เสมอ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ตาม ทุกสัปดาห์พวกเขามาที่นี่ คอยสนับสนุนเรา และก็ร้องเพลงเชียร์กันอย่างสุดเสียง ผมเพียงแค่อยากจะขอบคุณจริงๆ ที่ให้โอกาสผมได้เข้าสู่สโมสรแห่งนี้ ทั้งตัวผมและก็ครอบครัวของผมขอบคุณสำหรับทุกอย่าง อย่างที่ผมได้บอกไปว่าผมใส่เสื้อด้วยตราสโมสรแห่งนี้ด้วยความภาคภูมิใจมากๆ และพยายามให้เกียรติมันด้วยการเป็นมืออาชีพที่สุด เข้ามาซ้อมทุกวันและก็ช่วยเพื่อนร่วมทีม แน่นอนว่าผมอยากจะช่วยทีมให้พยายามเอาชนะได้ในทุกเกม ดังนั้นอย่างที่ผมบอกผมแค่พยายามทำให้ดีที่สุด และก็หวังว่าแฟนๆจะเห็นสิ่งนั้นจริงๆ ผมกำลังจะจากไปในฐานะนักเตะ แต่ผมจะเป็นแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดไป ผมขออวยพรให้เพื่อนๆ และก็ทุกคนในสโมสรพบแต่สิ่งดีๆ และก็หวังว่าในซีซั่นหน้าจะดีกว่านี้นะ และผมก็มั่นใจว่ามันจะเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนด้วย มันยากสำหรับการจากลาแต่เราจะได้พบกันอีกครั้ง และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 26 มิถุนายน หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ